ำดื่มที่อยู่ในรถ ร้อนๆ อันตรายไหมทำให้เกิดมะเร็งไหมอ่าผมอะตัวแทนหมู่บ้านไปเจอเรื่องนี้มาเอ็มตัวแทนหมู่บ้านไปเจอเรื่องนี้ในโซเชียลมาแล้วก็เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าผมเองก็กังวลว่าเฮ้ยกินไปแล้วมันอันตรายเปล่าวะ คนเขาก็พูดต่อๆกันว่าเดี๋ยวมันจะเป็นมะเร็งนะมันจะเป็นสารก่อมะเร็งที่ความร้อนน่ะมันทำให้ พลาสติกเนี่ยมันคายสารก่อมะเร็งออกมาอะไรแบบนี้ผมก็สนใจผมก็เป็นคนดูแลสุขภาพใช่ไหมพอไปเจอเรื่องนี้มาก็คิดว่าเออน่าเอามาพูด ให้ทุกคนเนี่ยแบบเข้าใจความจริงเออผมเองก็ก็เจออะไรเรื่องราวที่คนพูดต่อๆมาแล้วก็ไปเชื่อมาตอนเด็กๆอ่ะก็ไปเชื่อมาเยอะซึ่งความจริงแล้วบางทีมันมันไม่ใช่เลย อะไรแบบนี้ก็เอามาแชร์กันนะเผื่อจะเป็นประโยชน์เพราะว่าคนส่วนใหญ่เองเนี่ย ก็จะมีน้ำในรถ ไว้อยู่แล้วแล้วก็ต้องจอดตากแดดและช่วงนี้เนี่ยอากาศบ้านเราเนี่ย โคตรร้อนเหมือนกับซ้อมซ้อมลงนรกอะไรเงี้ยไม่ต้องลงนรกนะพูดเล่นหมายถึงว่าร้อนมากจริงๆอ่ะมาพูดถึงกันเลยข้อมูลแบบ นอกจากเราจะเป็นสายเผือกแล้วเราก็มีสาระกันบ้างดีไหมอ่ะ น้ำที่อยู่ใน รถเนี่ยบางทีเรากินเข้าไปเนี่ยมันร้อนมากเลยใช่ไหมเราก็กังวลว่ามันจะเกิด สารก่อมะเร็งหรือเปล่า สรุปง่ายๆเลยคือ ผลวิจัยที่เขาไปวิจัยกันมาแล้วเนี่ยพลาสติกที่ทำ ขวดน้ำเนี่ยจริงๆแล้วมันทำจากวัตถุที่ป้องกันเรื่องนี้อยู่แล้วมันเขาเรียกเหมือนมาตรฐานอย.อ่ะผมไม่อยากพูดไอ้ศัพท์อะไรให้มันเข้าใจยากเอาง่ายๆอ่ะมันไม่เกิดไม่เกิดอันตรายแบบนั้นไม่มีการคายสารก่อมะเร็งเข้ามาแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ซ้ำ แปลว่าน้ำที่อยู่ในรถอ่ะดื่มได้นะดื่มได้อาจจะร้อนหน่อยเพราะผมเคยดื่มโอ้โหเย็ดเข้ชงกาแฟได้เลยอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาแนะนำว่าสิ่งที่ไม่ควรดื่มก็คือถ้าเกิดว่าเป็นน้ำที่เปิดเปิดฝาแล้วแล้วดื่มแบบดื่มแบบไม่เทใส่แก้วดื่มแบบยกอ่ะบางทีอ่ะปากเราที่กินนู่นกินนั่นกินนี่มาเนี่ยมันมีเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมติดขอบปากหรือว่ามันไหลลงไปในน้ำเนี่ยทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันอาจจะเกิด สารแบคทีเรียมันก็ทำปฏิกิริยานู่นนั่นนี่ทำให้กินเข้าไปเนี่ยมันมีเชื้อโรคเข้าไปสู่ร่างกายทำให้เราท้องเสียหรือป่วยหรือไม่สบายหรือนู่นนั่นนี่ได้อันเนี้ยพอยต์หลักๆเลยคือมันแค่นี้ซึ่งมันก็ง่ายๆแหละ ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำอ่ะ ปากเราเลอะ ไอ เขาเรียกอะไรเชื้อเชื้อที่เป็นแบคทีเรียที่ยังไม่ยังไม่ทำปฏิกิริยากลายตัวเป็นเชื้อที่เป็นเชื้อไม่ดีอ่ะ เออพอมันอยู่นานๆมันก็กลายเป็นเชื้อไม่ดีกินเข้าไปมันก็เป็นเชื้อโรคแล้วก็ถ้าเกิดมีกลิ่นที่แปลกไปหรือว่ารสชาติที่แปลกไปของน้ำเนี่ยมันก็ไม่ควรกินแล้วปะมันก็เหมือนของบูดของเน่าอ่ะใช่ไหมกินเข้าไปก็อันตรายต่อเรา เขาแนะนำให้น้ำดื่มเนี่ยถ้าเกิดเปิดขวดแล้วเนี่ยก็ให้ดื่มให้หมดหรือถ้าเป็นไปได้ก็เทใส่แก้วอ่ะถ้าเกิดว่า แก้ปัญหาง่ายๆแบบผมก็บางทีมันมันไม่มีแก้วเนาะเราก็กินแบบไม่โดนปากดีไหมหรือว่าใช้หลอดดูดก็น่าจะดีแต่ว่าหลอดดูดอ่ะก็อย่าพยายามพับลงไปเพราะบางทีน้ำมันก็โดนหลอด อะไรประมาณนี้ก็เป็นจุดแก้ที่ดีนะผมว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่เราควรรู้เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้องมีน้ำในรถและถ้าหิวน้ำขาดน้ำก็ไม่ได้ heat stroke เลยนะเออเข้าใจเรื่องนี้เลยว่าหลายคนคงเข้าใจผิดว่ามันต้องมีสารก่อมะเร็งนู่นนั่นนี่แม่ผมก็ยังบอกเลยตัวผมเองยังเคยคิดเลยเมื่อก่อนน่ะแต่พอไปเคยไปอ่าน research อ่านผลวิจัยนู่นนั่นนี่มามันก็ทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วก็กินได้แต่ถามว่า กินน้ำเย็นดีกว่าใช่ไหมเออแต่ไม่มีน้ำรถก็แย่อีกโอ้ชีวิตอยู่ยากเหลือเกินถ้าโลกมันจะร้อนขนาดนี้ก็ช่วยกัน ดูแลโลกกันหน่อยนะขยงขยะเผานู่นเผานี่อะไรอย่างเงี้ยที่เขารณรงค์กันนะก็พอรู้เนาะอย่าไปคิดว่าคนอื่นไม่ยังทำเลยคนอื่นเขาก็ทิ้งขยะคนอื่นเขาก็เผา แต่ถ้าเราคิดอย่างนี้ทุกคนน่ะ ชิบหายกันหมดนะและลูกหลานเรา คนที่เรารักมันต้องอยู่บนโลกนี้ตัวเราเองก็เหมือนกันเออลองเปลี่ยนทัศนคติ mindset ดูว่าเออเป็นส่วนดีดีกว่ามันก็ไม่ได้ยากนี่ขยะไม่มีถังขยะก็เก็บใส่กระเป๋าแล้วพอเจอถังขยะก็ทิ้งเอออะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดอะไรที่วัสดุที่มันย่อยสลายยากก็ไปใช้ที่มันง่ายขึ้นฝากองค์กรที่มันทำเกี่ยวกับวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายง่ายอ่ะ พวกมึงก็ทำให้มันราคาถูกให้คนอยากใช้มากกว่าวัสดุที่มันย่อยสลายยากไอโฟมมันแพงมันราคาหนึ่งมันก็ทำของที่มันดีๆอ่ะให้มันถูกลงมาคนก็อยากใช้ของถูกมากกว่า ใช่ไหมโลกจะได้ดีขึ้นพวกมึงก็ไม่ต้องร้อนกูก็ไม่ต้องร้อนทุกคนก็สุขภาพดีขึ้นด้วยใช่ไหมช่วยกันหน่อยเออเอาความรู้นี้ใครที่เข้าใจผิดนะว่ามันมีสารก่อมะเร็งก็เขาบอกว่าทนอุณหภูมิได้ หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไอ้พลาสติกใสๆเนี่ยเออ ใครที่เข้าใจผิดหรือว่าใครที่ ได้ยินคนพูดว่าเฮ้ยมันจะมีมันจะมีอ่ะก็ลองแชร์คลิปไปบอกเขาก็ได้หรือว่าไปพูดบอกเขาก็ได้นะใครคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงกินน้ำในรถไหมและน้ำในรถร้อน